บ้านเดี่ยวติดถนนนครอินทร์หนึ่งนาทีเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกและ สาม นาทีถึงวงเวียนพระราม ห้า นี่คือโครงการมัณฑนา นครอินทร์-พระรามห้า จาก Land and House ที่นี่ส่วนกลางใหญ่เลยครับ บรรยากาศดีมาก มี lake แล้วก็คลับเฮาส์เหมือนยกธรรมชาติมาไว้รอบตัวคุณ เพื่อการใช้ชีวิตแบบสงบสุขแล้วก็ผ่อนคลายครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่ครับ บนที่ดิน ห้าสิบหกจุดเก้า ตารางวา มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ซึ่งเอกลักษณ์เลยก็คือมีพื้นที่สวนข้างบ้านเยอะมาก บวกกับการที่เป็นบ้านแบรนด์ระดับนี้ด้วย เนื้อที่ขนาดนี้ โดยมาในราคาไม่ถึง เจ็ด ล้าน แถมติดถนนนครอินทร์ ภายในของบ้านหลังนี้มีความโปร่งมากครับ มีช่องรับแสงบานใหญ่ และมีหลายจุดเลยด้วย ภายในจึงดูน่าพักผ่อน แถมยัง take view สวนจากภายในได้แบบชัดๆ มุมไหนก็ living ได้ ส่วนห้องครัวที่นี่มีเคาน์เตอร์มาให้พร้อมอยู่เลยครับ ส่วนหลังบ้านพอเปิดออกไปก็จะเป็นลานซักล้างไว้ให้ใช้งานได้แบบเฉพาะจุด ขึ้นมาชั้น สอง ก็ยังมี living ให้อีก หนึ่ง โซนครับ ซึ่งมีระเบียงให้ relax เพิ่มได้อีก ส่วนชั้นนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน โดยที่กว้างสุดก็จะเป็น Master Bedroom โดยตั้งเตียง King Size ได้ พร้อมจัด Walk-in Closet ในห้อง หรือเพิ่มเซตโต๊ะเก๋ๆ จัดเป็น living ในห้องเพิ่มได้ด้วยครับ สำหรับหลังนี้ราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านนะครับ ได้คุณภาพชั้นนำทั้งโครงการและก็ทำเลเลย หากสนใจหรืออยากนัดชม แค่คอมเมนต์มาเท่านั้นเองครับ